บรรยากาศ ก่อนเข้าประชุมครับ ตลอเมืองสวง นั่งรอผู้กำกับ เข้าห้องประชุม ฟัง นโยบาย ผู้กำกับ จะทุกอาทิตย์
ณรงค์คู่ยังก่อนณรงค์คู่ญี่ปุ่นบ่
นี่ครับ นี่ครับ อืมตลอตุ้ม
ณรงค์คู่ญี่ปุ่นนะ อีคืออีคือ
อื้อหือพี่เออ หนุกหนานกันไปครับ ตำรวจ ไม่ต้องเคร่งเครียดมากมาย
ได้จักบาทอ่ะ
นี่สุเมฆ มากระจาย นั่งดูโทรศัพท์
ก็ยังว่าบ่ทันมีช่องทางเข้าอยู่ตัวนี้ แปดโมงครึ่งนั่นแหละหรือเก้าโมงวะ
บรรยากาศครับ นี่ครับ น้องเจมส์น้องวาวาครับ ตำรวจหล่อสภเมืองสวงครับผม นี่ ดาบเล็กครับ ดาบเล็กมา ดาบโสดครับ คนโสด รูปหล่อหน้าตาดีไม่มีแฟน ชอบเด็กเลี้ยงปลาทอง ครับ วาวา